ส่วนคุณศุภชัยใจสมุทรแกนนำพรรคภูมิใจไทยฮะ ได้มีการ โพสต์คลิป อธิบายและก็วิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
ว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่คุณสมศักดิ์ประกาศลงวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
และบอกว่าประกาศนี้ทำทันทีกัญชาไม่เสรีอีกต่อไป จริงๆแล้วเนื้อหามันแทบจะไม่ต่าง จากประกาศที่มีเมื่อปี หกห้า
อืม
สมัยนายอนุทินเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเลยแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุม วงเล็บกัญชาพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และลงประกาศ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงชื่ออนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประกาศทั้งสองฉบับเนี่ย เหมือนกันประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับของท่านสมศักดิ์มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ผมกำลังจะบอกว่าไอ้กล่าวหาว่า พรรคภูมิใจไทย ปล่อยให้มีกัญชาเสรี ถามว่าเสรีตรงไหนล่ะครับเมื่อปีหกห้าเนี่ยก็ควบคุมแล้ว ควบคุมเหมือนที่ท่านอ้างว่าวันนี้ท่านควบคุมไม่เสรีแล้วก็เป็นข้อความเหมือนกันเป๊ะๆเป๊ะๆอยู่ พอพูดกันตรงนี้แล้วไปไปมาๆเนี่ยผมว่าเป็นความไม่รู้ความไม่เข้าใจของพรรคเพื่อไทยว่าจริงๆสิ่งที่ท่านแอบอ้างเนี่ยเขาทำมาก่อนท่านแล้ว เขาที่คุณกล่าวหานั่นแหละ ว่าปล่อยให้กัญชาเสรีเสรีไม่มีหรอกครับ พรรคภูมิใจไทยเรามีนโยบายกัญชาทางการแพทย์ประกาศนี้ก็เป็นประกาศควบคุมเพื่อให้เกิดประโยชน์ในทางการแพทย์และไม่อนุญาตให้มีการสูบเหมือนประกาศของท่านที่ไม่อนุญาตให้สูบ ประกาศเรื่องการที่ห้ามการจำหน่ายด้วยเครื่อง กดตู้กดนะครับห้ามโฆษณา ห้ามจำหน่ายสมุนไพรควบคุม ในสถานที่ไม่ว่าวัดสถานที่ปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนาหอพักสวนสาธารณะสวนสัตว์สวนสนุกโรงเรียนเหมือนกันหมดเหมือนกันเป๊ะเลยครับท่านเนี่ยท่านลอกของท่านอนุทิน
นี่คุณศุภชัยใจสมุทรนะก็ออกมาตอบโต้
ค่ะ ค่ะ
คือบอกว่าจริงๆมันมีประกาศควบคุมอยู่แล้ว
อืม
ไอ้ที่ออกประกาศมาใหม่เนี่ยก็แทบไม่ต่างจากเดิมแต่ตีฆ้องร้องป่าวแล้วมี
ค่ะ
action เหมือนหวังผลทางการเมือง
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราไปดูตัวประกาศชัดๆนะประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมกัญชาปีหกแปด นี่คือประกาศล่าสุด
ค่ะ
นะในสมัยคุณสมศักดิ์
อืม
นะนี่ฮะ สมุนไพรควบคุมปีหกแปด นะ ซึ่งก็มีอยู่สองหน้าลงชื่อด้วยคุณสมศักดิ์
ค่ะ
นะหน้าถัดไปฮะนี่หน้าสอง
ค่ะ
ส่วนอีกประกาศหนึ่งประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมกัญชาปีหกห้า
เออ
นะ
เทียบกันปี หกห้านั้นคือคุณอนุทิน
อันนี้ลงชื่อโดยคุณอนุทินรัฐมนตรีสาธารณสุข
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบนะสังเกตดูนะ
อืม
ในประกาศของคุณสมศักดิ์ข้อสามเฉพาะส่วนของช่อดอกและสมุนไพรควบคุม
ค่ะ
นะ ส่วนคุณอนุทินเนี่ยข้อสอง
อืม
เฉพาะส่วนของช่อดอกเป็นสมุนไพรควบคุมเหมือนกันเป๊ะเลยแต่สลับข้อแค่นั้นเอง
เหมือนกัน ค่ะ
ส่วนข้อสาม นะของคุณอนุทิน นะ
ห้ามจำหน่ายเพื่อการสูบในสถานที่ประกอบการค่ะ เว้นแต่การจำหน่ายโดยผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม แพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านค่ะ คือจำหน่ายเฉพาะการแพทย์
คือจำหน่ายได้เพราะการแพทย์ ส่วนมันอยู่ในข้อสี่ของคุณสมศักดิ์
ค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนไหม
เหมือนกัน
อ่าแล้วข้อสามของคุณอนุทิน
เออ วงเล็บหก วงเล็บแปดนะคะ
ห้ามขายผ่านตู้โฆษณาที่คุณศุภชัยพูดเมื่อกี้
ห้ามขายผ่านตู้ ใช่
มันก็อยู่ที่ ข้อห้าวงเล็บหกถึงวงเล็บแปดของคุณสมศักดิ์
เหมือนกัน
เออ ส่วนจะเอากลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ยต้องเป็นคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดเสนอปปส
เออ ค่ะ
แล้วรัฐมนตรีก็ลงนามให้กลับไปเป็นยาเสพติด
อืม
ไม่ใช่ออกประกาศแบบนี้
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของข้อมูลข้อเท็จจริง
ใช่ค่ะ
หวังผลทางการเมืองหรือไม่ ต้องติดตามว่าการดำเนินการหลังจากนี้จะเอาจริงหรือเปล่า
ค่ะ ก็ต้องตามกันต่อนะคะ